รีวิวใช้จริง สวัสดีครับ สำหรับคนที่มีปัญหาลงคลิป YouTube ไปแล้ว แล้วก็มีข้อมูลบางอย่างผิดพลาดนะครับ แล้วก็มีข้อมูลส่วนตัวที่อยากจะปิดบัง อยากจะลบออกหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าคลิปมันลงไปแล้ว แล้วก็อาจจะเกิดยอดไลค์ยอดแชร์เยอะแล้ว รู้สึกเสียดายคลิปที่จะต้องลบคลิปแล้วลงใหม่นะครับ ผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำภาพเบลอนะฮะ เฉพาะส่วน เนี่ยอันนี้คือคลิปที่ผมลงไปเป็นการสอนสมัคร Grab แบบละเอียด แล้วก็จะมีข้อมูลที่เป็นเรื่องบัตรประชาชนนะครับ อาจจะจะมี part ที่เห็นบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรพวกนี้ซึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ย ผมใช้โปรแกรมตัดต่อในการเบลอมาแล้วนะ อันนี้คือผมผมใช้ YouTube เบลอแล้ว เป็นการแก้ปัญหาแล้ว เดี๋ยวผมมาทำซ้ำให้ดูอีกทีก็แล้วกัน แต่ก่อนที่จะเป็นเบลออย่างนี้ใน YouTube นะมันเห็นชัดเลย ซึ่งไม่รู้ว่าผิดพลาด process ไหน แต่ว่าตอนที่ผมตัดต่อคลิปในในแอปพลิเคชันนะผมก็ทำสติกเกอร์บังไว้แล้ว แต่พอลงคลิปจริงเนี่ย แล้วผมเพิ่งมาสังเกตเห็นหลังจากผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย อ้าว มันเห็นชัดหมดเลยนะ ชื่อจริงเลขบัตร และมีหมดเลยบัตรประชาชนใบขับขี่ อะไรนะ เล่มทะเบียนรถ คือทุกอย่างอะคือแบบโห แล้วเป็นแบบ โฟร์ เค ด้วยอะอย่างชัดอะผมก็เลยตอนแรกจะลบคลิป แต่ก็ไปเจอวิธีมาว่า เอ้ย จริงๆแล้วมัน มันมีวิธีทำภาพเบลอบางส่วนเนี่ย มันก็จะเบลอเลย เนี่ยมันก็จะเบลอเลย อันนี้คือการทำเบลอจาก YouTube นะ ทำเบลอจาก YouTube นะ <coughs> วิธีการนะ <coughs> เข้ามาที่คลิปเรา กดแก้ไข คลิป นี่คือคลิปนี้ที่จะแก้นะครับ เนี่ยกด กดแก้ไขตรงปากกาเนี่ย แล้วเราก็มาดูคำว่า editor คลิกเข้าไปจะเห็นคำว่า blur เห็นไหม เออ ผมลองหลายวิธีนะ ตอนแรกจะ เอ่อ เป็นพวก end screen หรือเพิ่มพวกการ์ดเข้าไปเพื่อจะให้มันบังบางส่วนแต่ของวิดีโอแต่มันทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราเพิ่มอะไรไปก็แล้วแต่เพิ่มคลิปเพิ่มการ์ดเนี่ยมันจะขึ้นแค่มุมขวาบนให้ให้กดลิงก์ไปได้ หรือถ้าเป็น end scene มันก็ต้องอยู่ช่วงหลัง end scene จริงๆ ช่วงท้ายก่อนจบคลิป แต่ว่าปัญหาคือที่เราต้องการเบลอมันอยู่ตรงกลาง เพราะนั้น นี่ฮะ เรากดตัวนี้เลย นี่ครับมีให้เลือกว่าจะเบลอแค่หน้าหรือว่า Custom Blur Custom Blur ก็คือเลือกขนาดได้ เราจะใช้ตัวนี้ครับ Custom Blur อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันอยู่ช่วงไหน เราต้องดูก่อนว่าคลิปจังหวะที่เราจะแก้เนี่ยมันจะอยู่ช่วงไหน เราต้องดูระยะเวลา นี่มันมันอยู่ช่วงนี้ มันจะคลิกยากนิดนึง เพราะว่ามันมันคลิปมันยาวแล้วเราคลิกนิดนึงแล้วเวลามันเปลี่ยนเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาขยายตรงนี้ก่อนครับ กดซูมก่อน มันจะได้เห็นเห็นเห็นได้ง่ายขึ้น อ่ามันเนี่ยว่าอยู่ตรงไหน นี่มันก็จะขยายมา อันนี้เป็นอันที่ผมเบลอหมดแล้ว นี่ครับ จะเห็น เห็นภาพเก่าที่ยังเป็นรูปบัตร บัตรประชาชนอยู่ ตรงนี้มันจะเลื่อนยากนิดนึงว่าเวลาเท่าไหร่กันแน่ นี่ฮะ เจอแล้ว เจอแล้ว ช่วงที่เป็นบัตร แต่อันนี้ผมเบลอไปแล้วไง เห็นไหม มันเลยเบลอ อันนี้ผมเบลอไปแล้วไง แต่ผมทำให้ดูอีกรอบก็ได้ครับ เบลอซ้ำมันไปอีก เออ เผื่อเป็นวิทยาทาน เผื่อใครเจอปัญหานี้แล้วแบบ เฮ้ย ข้อมูลมันสำคัญจริงๆที่จะต้องแบบบัง ปิดบังไว้อะ แล้วมันพลาดลงไปแล้ว อ่ะ สมมติผมจะเริ่มเบลอจากตรงนี้นะ อืม แล้วก็ดู ช่วงประมาณนี้ เราดูไว้ เรากดคำว่า เบลอ ใช่ไหม กดบวก กด custom blur อ่า มันจะมาแล้ว อันนี้คือเป็น เป็นขนาดที่เราต้องการให้มันเบลอ จริงๆแล้วผมเลือกใหญ่บังทั้งภาพไปเลยครับ อ่า แต่ว่านี่ทำตัวอย่างให้ดู เอาตรงกลางนิดนึงนะ แค่นี้พอเนี่ย custom คือมันสามารถปรับได้ไง เล็กใหญ่แค่ไหน สามารถปรับทรงได้ด้วยนะ จะเป็นสี่เหลี่ยม จะเป็นวงกลม เป็นแบบว่าวงรีอะไรเงี้ย ไม่เป็นไร เอาแค่สี่เหลี่ยม ครับ อ่ะ แล้วคุณสังเกตว่าจะมีจุดดำๆตรงเนี้ย มันก็คือ พื้นที่ อ่ะ มัน มัน มันกว้างไป เดี๋ยวขอย่อลงมาหน่อย เนี่ยฮะ ดำๆเนี่ยคือพื้นที่ ที่เราต้องการให้เบลอตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหน เราก็ลากเลยฮะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา เราเล็งเวลาไว้แล้วใช่ไหม ว่ามันแค่ช่วงไหนเนี่ยครับ เราก็ลาก timing ในการเบลอจากตรงนี้ถึงตรงนี้ นี่ฮะ พยายามเอา เอาเนี่ย เอาลูกศรเนี่ยมาชี้ เนี่ย เพื่อให้มันปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ โอเค แล้วก็สมมติว่าเราโอเคแล้ว กับ timing ที่จะให้เบลอประมาณนี้ เรากด save ครับ เนี่ย ปุ่ม save อยู่ด้านบนนะ จริงๆแล้วเนี่ย คุณจำเวลาแล้วมาเขียนตรงนี้เลยก็ได้นะ ถ้าเกิดจะเอาเป๊ะๆ จะเอาเป๊ะๆ แต่ถ้าเกิดไม่อยากแล้ว อยากจะเปลี่ยนใหม่ก็กดลบออก แล้วทำใหม่ก็ได้ครับ กด save ปุ๊บ เขาก็จะถามให้ confirm แล้วกด confirm นี่ฮะ แล้วก็ process ก็จะเริ่มทำงาน ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะนานพอสมควร ตรงนี้เราก็ทิ้งไว้เลยเนี่ยครับ เพราะผมลงความละเอียดของวิดีโอเป็นแบบ โฟร์ เค อะไรไง เพราะฉะนั้นมันจะต้องไล่มาตั้งแต่ เอช ดี เอช ดี แล้วก็ โฟร์ เค โอเค ก็รอไปครับเรียบร้อย นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากนี้คลิปก็จะมีไอตัวเบลอขึ้นมาแล้ว เหมือนตัวอย่างที่ผมเปิดให้ดู เออก็ถือว่าโล่งอกโล่งใจเนาะ ตอนแรกคิดว่ามันทำไม่ได้ คิดว่าจะลบคลิปแล้วลงใหม่ แต่ก็โอเค วิธีนี้ก็ไม่แย่ครับ ผมว่าน่าจะเจอปัญหานี้กันเยอะนะสำหรับพวกที่ทำ YouTube แล้วก็หลุดพลาดหรือเพิ่งมาเห็นตอนหลังอะไรเงี้ย ใช้วิธีนี้ได้ครับ หรือแม้แต่สปอนเซอร์ที่ เอ่อ เคยลงไปแล้วแบรนด์นี้อยากจะปิดอยากอะไร เพราะว่าแบบปัจจุบันไม่ได้นี่แล้วหรืออะไรเงี้ย ก็ลองทำได้ ก็เพจรีวิวใช้จริงก็ขอบคุณมากครับ มี มีอะไรที่ผมใช้จริงๆทำจริงๆ แล้วเป็น How to ที่น่าสนใจอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแชร์กันไว้ ฝากกดซับไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ